ข้าวปั้นยอดฮิตที่ขายกันในเซเว่นทั้งแบบสามเหลี่ยมและแบบทรงกลมอย่างนี้คำถามคือมันแกะยังไงครับไม่ต้องห่วงครับวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีการแกะดูวิดีโอนี้จบแกะเป็นแน่นอน ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับยอมรับมาซะดีๆครับว่าใครชอบกินเจ้าข้าวปั้นแบบนี้แต่แกะไม่เป็นแกะไม่ถูกบ้างครับ <laughs> ผมก็ผมเองก็ผมก็คนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นนะครับแล้วนี่ผมเห็นคนแชร์กันเยอะถึงวิธีการแกะครับผมก็เลยลองศึกษาดูแล้วว่าเออจริงๆมันก็แกะไม่ได้ยากนะเราแค่ต้องแกะให้ถูกต้องซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขามีเขียนบอกอยู่แล้วทั้งหมดนี่แกะหนึ่ง สอง สามอันเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่มันมีวิธีบอกอยู่แล้วแต่บางทีคือมันอาจจะตัวเล็กจนมองไม่เห็นนะครับมาวันนี้เรามาดูกันชัดเลยนะครับว่าข้าวปั้นสามเหลี่ยมและไอ้เจ้าทรงกลมแบบนี้มันแกะยังไงเดี๋ยวผมสอนให้ดูช้าๆชัดๆเน้นๆนะครับผมเริ่มจากสามเหลี่ยมนี่ก่อนนะมันจะง่ายกว่าไอ้เจ้าทรงกลมอย่างเงี้ยมันจะมีขั้นตอนซับซ้อนเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ไม่มากไม่ยากเกินไปที่เราจะทำได้นะครับมาดูกันครับอ่ามาครับข้าวปั้นที่เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับชื่ออย่างเป็นการเขาเรียกโอนิกิริครับแต่คือถ้าเป็นคนไทยเราไม่สนหรอกเราซูชิซูชิข้าวปั้นข้าวปั้นอย่างเดียวนะครับอ่าอย่าลืมนะครับสามเหลี่ยมอย่างนี้เขาเรียกว่าโอนิกิรินะครับมันก็จะมีหลายรสชาตินะเนี่ยตรงนี้เราสังเกตดีๆครับมันจะมีเขียนอยู่เนี่ยหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับนิ้วนี้ก็มีเขียนบอกอยู่แล้วแต่เพื่อความชัดเจนด้วยเขามีเขียนวิธีบอกอีกทีนึงตรงนี้นี่ข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ยขั้นแรกครับเขาบอกว่าดึงลงมาไปจนถึงข้างหลังเลยนะครับแล้วก็ดึงพลาสติกออกด้านข้างอย่างนี้นะเอาถ้าบอกแค่นี้ไม่บอกให้จบ <laughs> ให้ไปคิดต่อเองครับแต่จริงมันก็ไม่ได้ยากนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหม หนึ่งดึงสองดึงสามดึงเห็นไหมดึงดึงดึงหมดเลยนะเราก็ทำตามที่เขาบอกเลยครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราดึงนี้ลงมานะครับนี่ดึงป้าเห็นไหมมันจะดึงเปิดมาเลยเดี๋ยวบอกดึงไปสุดจนถึงข้างหลังเลยนะครับอ่านี่ดึงดึง นี่เลยอ่ามันจะเหมือนแบบผ่าครึ่งเลยครับอย่างนี้นะจากนั้นครับขั้นตอนที่สองนี่เห็นไหมเขาบอกให้ดึงต่อครับเราก็ดึงนี่มันมีพลาสติกยื่นมาอย่างนี้อยู่แล้วครับเราดึงออกมาเลยเอามือข้างนี้จับไว้ด้วยนะจับไว้ก่อนดึงออกมา ปุ๊บนี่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 ป๊าบนี่ถ้าเรามันจะหลุดออกมาปุ๊บจับกลับนิดนึงปุ๊บอ่าโอเคถ้าเราไม่อยากเอามือสัมผัสมันเลยจริงๆนะเอาตัวพลาสติกเก่านี่แหละจับกลับไปใหม่อีกทีนึงปึ๊บจับกลับไปใหม่อ่าแล้วครั้งนี้ครับก็ดึงออกมาเหมือนกันแป๊บฟึบ ปึ๊บปึ๊บอ่านี่แค่นี้จับกลับไปปรับเราก็สามารถกินได้เลยครับนี่เห็นไหมถ้าให้เห็นชัดๆก็จะเป็นอย่างนี้อ่าเห็นไหมครับสาหร่ายมันก็จะห่อข้าวปั้นเราได้อย่างดีเยี่ยมเห็นไหมเนี่ยครับวิธีการกินครับเราไม่ต้องไปจับให้เลอะมือนะมันมีนะครับบางคนที่จับไม่ถูกอะครับแบบเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้จะทำยังไงจับจับหยิบไปหยิบมาอ้าวออกมาเป็นข้าวปั้นอย่างนี้เลยแล้วก็มาห่อเองใหม่ทีหลังอะไรเงี้ยซึ่งอย่างนั้นมันก็แบบค่อนข้างต้องใช้มือจับเยอะหน่อยนะเพราะทำไมแบบเนี้ยเพื่อที่เราไม่ต้องใช้มือจับเลยถ้าเรารักความสะอาดมากจริงๆนะเราก็จะถือกินด้วยอันนี้ได้เลยอย่างนี้อ่าแล้วก็กิน กินกินอย่างนี้อ่านะครับแต่ถ้าคนไม่ซีเรียสอะไรขอให้แกะกินได้ก็แกะไปเลยครับใช้มือจับจับจับได้อะไรก็ไม่เป็นไรตอนนั้นไม่มีปัญหาครับจับได้เลยครับแต่อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องที่เขาให้มาในข้างๆซองนี้นะครับอ่าโอเคนี่นะครับวิธีการแกะแบบสามเหลี่ยมนะจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่สะดวกรวดเร็วมากนะครับเดี๋ยวผมแกะดูชิ้นหนึ่งเมื่อกี้คือผมแกะไปพูดไปมันจะช้าถ้าเราแกะแบบแต่กินจริงๆนะแบบดูนะครับดึงหนึ่ง ปั๊บและสองสามเสร็จพร้อมกินครับเห็นไหมมันง่ายมากนะครับประมาณไม่เกินห้าวินาทีอยากกินได้เลยนะอืมนี่ครับการแกะแบบสามเหลี่ยมนะต่อไปครับไปดูแบบทรงกลมอย่างนี้นะครับอ่ะแบบทรงกลมอย่างนี้ครับมันจะมีความยากเพิ่มเข้ามานิดนึงครับนิดเดียวเท่านั้นไม่มากเท่าไหร่ครับเขาก็เหมือนกันเลยครับมีตัวเลขบอกเห็นไหมเลขสองไหนเลขหนึ่งไหนอ่านี่อ๋ออันนี้เขาไม่ได้เขียนเลขครับจริงๆมันเริ่มเปิดตรงนี้แต่เขาไม่ได้เขียนเลขบอกนะเขาคงพลาดไปแล้วมั้งไม่เหมือนเมื่อกี้บอกหนึ่งสองสามไม่น่าล่ะคนเลยงงตรงนี้อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะนี่ครับเราเปิดตรงนี้หนึ่งครับแล้วก็มีเลขสองตรงนี้แล้วก็มีเลขสามอยู่ข้างในอ่ามันต้องเปิดมาก่อนถึงจะรู้นะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปครับอันนี้เรียกว่าซูชิโรลครับอ่าเรียกถูกเรียกถูกต่อไปแล้วจะไม่ต้องแบบเฮ้ยข้าวปั้นสามเหลี่ยมข้าวปั้นกลมๆอะไรอย่างงี้ครับเรียกซูชิโรกับนุช Onigiri นะมาเราลองเปิดกันดูครับขั้นแรกครับนี่ตรงนี้เปิดตรงนี้ครับเราจับสีแดงเนี่ยเปิดมาแล้วเปิดชากมันครับแป๊บปึ๊บ นี่ เปิดออกมาอ่านี่นะครับพอเปิดออกมาเสร็จปึ๊บอย่างนี้ ไปเปิดไปให้สุดเลยปึ๊บแล้วเขาก็บอกอยู่สองนี่เห็นไหมมันอยู่มันกลับด้านอยู่นะเลขสองนี้เขาบอกให้เปิดไปทางนี้ครับซึ่งมันจะมีพลาสติกอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่พลาสติกตรงนี้เห็นไหมเราเปิดนี่ออกครับ ปาเปิดไปอ่าเราเจอตัวสาหร่ายแล้วเห็นไหมครับทีนี้ครับเราก็มาเปิดทางด้านตัวข้าวปั้นของเราตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บอ่า แล้วเราก็กลิ้งมาถ้าเราไม่อยากให้มันมือเลอะเราจริงๆนะแล้วก็กลิ้งมาจับเนี่ยแหละกลิ้งไปเลยกลิ้ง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  นี้ อ่าเห็นไหมครับคือเอาผมว่าใช้มือง่ายกว่านะ อ่ะพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จับสาหร่ายชนกับซูชิโร่ปุ๊บเราแล้วก็ดึงออกมาสาหร่ายนี้มันดึงได้นี่ไปครับเห็นไหม ม้วนมา ดึงม้วนมา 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 นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเห็นไหมเราจะได้ซูชิโรลอย่างสวยงามตามท้องเรื่องเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวมือเลอะเดี๋ยวมือเลอะครับนี่จับอย่างนี้ อ่านี่ครับถือกินแบบนี้มือไม่เลอะครับนี่แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสถือกินได้นะนี่ครับคือวิธีการห่อซูชิโรลนะครับเฮ้ย เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับกับการแกะ Onigiri และซูชิโรลนี้นะครับบอกนะครับว่าถ้าเพื่อนดูวิดีโอผมจบแกะเป็นแน่นอนครับยังไงก็จำไว้แล้วก็เอาไปใช้กันนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนเพลิดเพลินกับการกินข้าวปั้นสามเหลี่ยมและทรงกลมแบบนี้นะครับนี่นะครับคือ how to ง่ายๆ by เพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ สั้นๆได้ใจความนะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ how to แบบนี้พิสูจน์รีวิวฝังดินหรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ ผมมีวิดีโอมาจากเพื่อนๆทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะครับหิวแล้วโอ้ยทำอยู่กับอาหารนี่หิวจริงเลยครับไปนะครับสวัสดีครับนะอืมอืมสุดยอดอร่อยจริงอืม